ไหนกันไหนกันอ๋อนี่คุยกันอยู่เพื่อนเราให้ดูด้วยดูด้วยโอ้โห อันนี้ไลน์เหรอ
ในเฟซ
อ๋อในเฟซในเฟซนะให้เพื่อนอธิบายดิว่ามันห้อยได้ไง มันห้อยได้ไงทำไมมันถึงห้อยได้ เอ้ยเอ้ยเริ่มโอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วเริ่มมีการขัดแบบน่ารักมากเลย เออเราดูว่ามันจะสามารถที่จะเออลองดูลองดู อย่าลืม เปิดเน็ตได้นะจ๊ะ อ่าลองดูลองดู ได้ ช้านะครับสบายถ่ายมือด้วยนะครับ ได้ไหมนะ ได้ไหมนะ ทุกคนให้กำลังใจเพื่อนทำได้ไหมครับได้ไหมได้ไหม
ค่อยวาง
หกไหมหกไหม
ค่อยวาง
หกไหมหกไหมอ่าตบมือเพื่อนด้วยครับโอ้แรงอะไรพักกระทำบ้าง
มีแรง N จากตัว ขวดลูกชมพู่ที่อ่าที่มีมีดกระทำ
พูดพูดอันนี้เป็นคนชี้ยังไงครับแรง N ทิศขึ้นทิศลงครับ
ทิศขึ้นค่ะ
อ่าทิศขึ้นและ N ทิศขึ้นนะครับโอเค แล้วมีอะไรครับ
สามแรงสามแรง
สามแรงอันนี้ N หนึ่งครับ
ให้ N N หนึ่ง N สอง N สามนะ
อ่าบอกบอกเพื่อนในกล้องครับ N หนึ่งตัวไหนครับ
อันนี้ N หนึ่งอันนี้
N หนึ่ง
N สอง
N สองอันไหนครับ
N สอง
อ่า
N สองขึ้น
อ่าโอเคครับ
แล้วก็ N สาม
อ่าแล้วไงต่อครับ
แล้วก็อันนี้เป็นมีแรง เอ็ม จี จากตัวกระบอกตวง
กระบอกตวง เอ็ม จี ทิศทางไหนครับ
ทิศลงค่ะ
ทิศลงนั้นเราสามารถสร้างสมการอะไรได้บ้างครับอภัยรินครับสมการว่า
ได้ เอ็ม จี เท่ากับ N หนึ่งบวก N สองบวก N สาม
อ่าเท่ากันใช่ไหมครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นมีสามแรงก็คือ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม ที่อยู่ปากขวดชมพู่ส่วนน้ำหนักลงก็คือ เอ็ม จี เอ็ม จี ก็คือน้ำหนักของมีดด้วยทั้งสามอันโอเคไหมครับเพราะว่ามันกดที่ปากขวดชมพู่ อ่าเพื่อนๆในห้องโอเคไหมครับสรุปว่าสมการว่าไงดังๆพร้อมๆกันครับหนึ่งสองสาม N N อะไรครับ N N หนึ่งบวก บวก เท่ากับ
เอ็ม จี
เอ็ม จี โอเคครับขอบคุณกลุ่มนี้ด้วยครับเยี่ยมมากครับ เออทำไมมันถึงอยู่ได้นะ แปลกแล้วทำไมมันไม่ลอย ไม่ลอยอ่ะ ทำไมมันถึงอยู่ได้อ่ะ เออแล้วลูกนี้ทำไมมันอยู่ได้แล้วมันต่างกับลูกเมื่อกี้ยังไง อ่ะลองเปิดเปิด เออมันก็อยู่ได้เห็นป่ะ มันมันต่างกับลูกเมื่อกี้ยังไงเออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ยี่สิบสี่ยี่สิบหก แล้วก็บนอีกยี่สิบหกตัวสุดยอดเก่งมากครับ เออโอเค อ่ะตอนนี้เราควรจะเขียน free body กันได้แล้วนะครับ อ่ะลองดูลองดู แต่เผาเองก็อยู่ถูกไหม เออ อ่าลองลอง
ว้าวมันสุดยอดไปเลย
อ้าวอีกลูกหนึ่งนะครับลูกลูกเทนนิสนะครับลอยได้ไหมครับ แล้วลูกปิงปองลอยได้ไหมครับเพื่อนๆว่าลอยได้ไหมครับ อ่าลองดูครับ นักเรียนคิดว่าทำไมลูกปิงปองถึงลอยไม่ค่อยทรงตัวไม่ค่อยได้ครับ อ่าลองดูอีกทีครับ นักเรียนคิดว่าที่มือของเพื่อนเนี่ยแกว่งไปแกว่งมามีผลไหมครับ
มี
มี ถ้ามันนิ่งๆมันอาจจะลอยได้ก็ได้นะครับ
มันแรงไปครูมันปรับความแรงไม่ได้
เห็นไหมครับดีขึ้นเห็นไหมครับการทรงตัวของมันดีขึ้นแสดงว่าระยะยิ่งสูงเนี่ยมันก็ อ่ามันมีโอกาสที่จะล้มอ่ามันมีหลักการยังไงครับทำไมถึงลอยได้ครับขอดู free body หน่อยครับ free body ครับ อ่า free body ครับ แล้วไงครับอธิบายครับ
มันจะมีแรงลมขึ้นมาพัดทำให้มันลอยได้ แล้วมันก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกที่มันกดไว้ แล้วมันก็จะมีความดันอากาศที่กด
อ่าเอาเอาแกน y ก่อนแกน y บอกว่าเพื่อนบอกว่ามีแรงลมแรงลมในทิศทางขึ้น
ได้
และอะไรทิศทางลงครับ
แรงโน้มถ่วง
น้ำหนักของใครครับ
ของลูกบอล
ของลูกบอลสองแรงนี้มีค่าเท่ากันทำให้มันทรงตัวอยู่ได้ตรงกลางๆถูกไหมครับแต่ทำไมมันคลึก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 อย่างเงี้ยเกิดจากอะไรครับ
มีแรงดันอากาศ
มันมีแรงอ่าด้านข้าง
ดันอากาศเข้ามารอบ
เนื่องจากว่าลูกบอลมีลักษณะเป็นโค้งถูกไหมครับ ลูกบอลเป็นโค้งดังนั้นมันจะมีแรงทรงตัวหรือแรงพยุงด้วยถูกไหมครับอ่าหลักของอากาศที่ผ่านความโค้งมันจะมีความเร็วที่ต่างกันมันจะมีแรงแรงเขาเรียกว่าแรงพยุงด้วยซึ่งแรงทางซ้ายกับทางขวา มันมีค่าเป็นไงกันครับ
เท่ากัน
เท่ากัน มันเลยทำให้ลูกบอลเนี่ยสามารถทรงตัวอยู่ได้ ทุกคนเข้าใจกลุ่มนี้ไหมครับ เข้าใจแล้วทำไมขนาดของลูกแต่ละลูกเนี่ยความสูงไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับน้ำหนักด้วย ลูกเทนนิสหนักที่สุดมันก็เลยอยู่เตี้ยที่สุดโอเคไหมครับ แล้วไหนทรงตัวดีที่สุดครับเมื่อกี้นี้
แดง
อันไหนทรงง่ายสุดทำไมลูกแดงถึงทรงง่ายกว่าลูกเทนนิสล่ะครับ
ลูกแดง ลูกนี้มันลูกนี้หนักไปครับ
มันหนักไปแล้วมันมีลวดลายด้วย
ไอ้กำมะหยี่
อ่า มันมี อ่า มันมีความเสียดทานด้วยเห็นไหมครับ
แล้วมันก็เลยมี
อ่า โอเคอ่ะตบมือให้กลุ่มนี้ด้วยครับ เยี่ยมมากนะครับ